ก็โอเคครับผมวันนี้มาเจอกับ LBJT อะไรวะ 96 <laughs> นะ วันนี้ ก็สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เรา อยู่ในเมืองไม่ค่อยได้เรามาในป่าอีกแล้วหนีโควิด วันนี้วันมาน้ำตกกันนะครับ ไปดูน้ำตกกัน ครับผมมาดูกันเลยครับโอ้น้ำตกดูดิบ้านเรา แพนดูบ้านเราครับผมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ โคตรอะไรนะโคตรบรรยากาศอ่ะ ใครจะมาก็มาครับที่อำเภอ จังหวัดนราธิวาสอำเภอแว้ง นะ ตำบลอะไรบาเล่ <laughs> นี่พักผ่อนสบายๆหนีโควิดไม่ต้องมาอยู่ไปอยู่ในเมือง ไม่ต้องไปอยู่ในเมือง ก็มาดูเดี๋ยวตีลังกาให้ดูนะ เล่น ลองแบบเล่นแบบเด็กๆตอนเด็กๆนะเราลองมาย้อนวันวานกัน เคยเล่นไหมถ้าใครเคยเล่นคอมเมนต์นะ
Dah Sabri dah.
เอ้ยไม่ แบบนั้นแบบไหนนะ
Kocok-kocok ni.
แบบไหน
Oh, kecil-kecil bunyi tak dah deh.
ดีดน้ำให้ได้ยินนะ ถ้าใครไม่ได้ยินเป็น
Kali lah kali. Oh, bunyi.
อันนี้ล่ะจัง บ้าอย่างเงี้ย
Ba, tak bunyi.
ไม่ให้แม่ตัว
Bang, bunyi tak bunyi. Bunyi tak bunyi.
bunyi itu air tak. Air tahan. ใครดีดไม่ได้ยินไล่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 
Dua, tiga.
ไล่ไล่ไล่ ไล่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 
Oh, cantik. Cuma jago. Macam
เด้อ Wan main war game lah dah ambak aku. Kalau nyelek ni. Beri jauh.
Oh, ini apa? Bo, kenapa muhan man?
Aku jadi apa? Banyak.
Bisa.
Oh, sampai kau macam mana? พวกปัญญาอ่อนดูพวกปัญญาอ่อนเลยนะ พอแล้ว ถ้า การเล่นคือแบบนี้กติกาถ้า ไล่ถ้าใครดำน้ำก็ แตะไม่ได้นะต้องรอให้ขึ้นน้ำก่อนถึงแตะได้ ซิกแพค
No, no. Kena tangi. Dah no.
Tak luar, ada lah.
Ngadi ah.
Ngadi pula. Ngadi pula.
Saya tak boleh
Oh, get tu.
Jangan sini.
Kata hero ni cek tu.
อ๋อสนุกเหมือนกันนะเล่นแบบเหมือนเด็กๆนี่ ก็โอเคนะใครชอบเราเล่นแบบเด็กๆปัญญาอ่อนแบบนี้ <laughs> ก็ ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ see you again.